สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาขอแนะนำ 4 ซีรีส์จีนที่กำลังออนแอร์อยู่ ซีรีส์ดีนักแสดงเก่งระดับแถวหน้าของวงการจีน จะมีเรื่องใดบ้างก็ตามไปดูกันเลยนะครับ ปริศนาฆาตกรลับ จิตแพทย์นักสืบและพยานต้องช่วยกันไขคดีจับฆาตกรโหด ในวันอันเหน็บหนาวของปี 2000 เกิดคดีฆาตกรรมในบ้านเจ้าของโรงพิมพ์ที่เมืองไหโจวตำรวจอาชญากรรมหน้าใหม่เหลิงเสี่ยวปิง ตำรวจรุ่นพี่หลี่หลานก็ได้รับแจ้งเหตุฆาตกรรมจากพลเมืองดี ทั้งคู่ก็รีบรุดไปยังที่เกิดเหตุและแยกกันหาเบาะแสทว่าเป็นเสี่ยวปิงที่ต้องเผชิญหน้ากับคนร้ายฆาตกรต่อเนื่องของเมืองไหโจว และเห็นฆาตกรลงมือฆ่าเหยื่อครูสาวเซี่ยจินหลาน เหลิงเสี่ยวปิงถูกคนร้ายแทงเข้าที่หน้าอก เขากลัวจนไม่กล้ายิงใส่เลยถูกคนร้ายฟาดหัวจนสลบไป คนร้ายหนีไปจากที่เกิดเหตุได้อย่างลอยนวล ทั้งยังฆ่ารุ่นพี่หลี่หลานจนตายอีกด้วย พยานที่เหลือในที่เหตุการณ์เพียงคนเดียวก็คือเด็กชายที่ชื่อเชี่ยมู่ ซึ่งในเวลานั้นก็แอบดูเหตุการณ์จากประตูในห้องใต้หลังคาฝั่งตรงข้ามกับห้องที่เกิดเหตุ เซี่ยมู่ไม่ได้เปิดโปงเรื่องที่เหลียงเสี่ยวปิงมีปืนและไม่กล้ายิงใส่ฆาตกรจึงทำให้เสี่ยวปิงยังคงทำหน้าที่สายสืบอยู่ในกรมตำรวจได้ต่อไป หลังจากนั้นฆาตกรก็ซุกซ่อนตัวเงียบสนิท ทำให้คดีที่ไฮโจวนี้ไม่อาจปิดลงได้เป็นเคสที่ 5 แล้ว 16 ปีให้หลังเซี่ยมู่ก็ได้เข้ามาฝึกงานที่กรมตำรวจ และได้ใช้ชื่อเรื่องที่เหลียงเสี่ยวปิงพกปืนมาโดยแต่ไม่กล้ายิงปืนเป็นเครื่องต่อรองบีบให้เขาร่วมสืบคดีกับตนขณะที่ทั้งสองคนกำลังตามเบาะแสที่ชี้ไปยังพ่อของเสินวี ซึ่งก็รับบทโดยจ้าวลี่อิงนะครับ ที่เป็นจิตแพทย์เสินวีก็เริ่มโครงการสร้างโมเดลเลียนแบบการก่อคดีฆาตกรต่อเนื่อง เพื่อให้พ่อของตนหลุดพ้นจากการตกเป็นผู้ต้องสงสัย ไม่นานหลังจากนั้นจู่ๆก็พบมีศพหนึ่งที่กระดูกบ่งชี้ชัดว่าเวลาตายนั้นเกินกว่า 16 ปีนะครับก็ทำให้ทั้ง3คนตกอยู่ในความมืด8ด้าน และในที่สุดทั้ง3คนจึงร่วมมือกันเพื่อจับกุมฆาตกรโหดให้ได้ ก็ติดตามลุ้นการไขคดีของจิตแพทย์หญิงกับนักสืบเก๋าและพยานที่เห็นหน้าฆาตกรโหดนะครับ ในซีรีส์ thriller สืบสวนโปรเจกต์ปริศนาฆาตกรลับทุกวันอาทิตย์ถึงอังคารนะครับ เวลา 19 นาฬิกาทางไอฉีอี้นะครับ ส่วนนักแสดงนำก็มีจ้าวลี่อิง เซียวซ่ง ต้งจื่อเจี้ยนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นละครสั้นนะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน 16 ตอน ตอนละ 45 นาที ตำนานลั่วหยาง ซีรีส์ย้อนยุคฟอร์มยักษ์ที่เหล่าคอซีรีส์จีนต่างรอคอย ได้ฤกษ์ลงจอออนแอร์เมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมานี้นะครับ ต้อนรับช่วงเทศกาลแห่งครอบครัว เรื่องนี้ก็ได้รับการดัดแปลงมาจากนิยายชื่อดังลั่วหยาง ประพันธ์โดยหมาปั้วหยง ซึ่งก็ได้นักแสดงมากฝีมืออย่างหวงเซวียน หวังอี้ป๋อ วิกตอเรียซ่ง และซ่งอี้มารับหน้าที่ในการดำเนินเรื่องในคราวนี้นะครับ ตำนานลั่วหยางก็จะเป็นเรื่องราวภายหลังจากเปลี่ยนผ่านราชวงศ์เก่าสู่ราชวงศ์ใหม่ จักรพรรดินีขึ้นครองราชบัลลังก์ พระนางทรงโปรดให้มีการปราบปรามเหล่าทหารชั่วขุนนางโฉดให้หมดสิ้น โดยการเปิดให้ประชาชนแจ้งเบาะแสนำไปสู่การจับกุม จนทำให้หมดยุคขุนนางชั่วเหล่าปวงประชาล้วนอยู่กันอย่างผาสุก หลายปีให้หลังเกิดเหตุโกลาหลขึ้นที่ตลาดทิศใต้ของเหอหนาน มีผู้ก่อการร้ายบุกโจมตีท่านหญิงหยวงซวนขณะเดินตลาดในขณะเดียวกันสองพ่อตระกูลหลินจากภูเขาเหลียนผู้แจ้งข้อมูลลับก็ถูกปลิดชีพไปอย่างปริศนา ภายใต้โคมทวนวงเดือน ซึ่งหน่วยสืบสวนก็จับตัวคนร้ายที่ก่อเหตุได้หนึ่งคน ก่อนคนร้ายผู้นี้จะถูกฆ่าปิดปากไปอีกในรายการ กลับมาของผู้แจ้งข้อมูลลับภายนี้ก็ทำให้ช่วงเวลาแห่งความผาสุกนี้ต้องจบลง ต่อมาเกาปิงจูผู้ตกแต่งศพแห่งศาลต้าหลี่ยอมรับว่าตนเป็นผู้ปลิดชีพคนร้ายเองกับมือเพื่อหลอกล่อให้มือสังหารที่แท้จริงปรากฏตัว เกาปินจูใช้เวลาตลอด 5 ปีที่ผ่านมาตามหานักฆ่าที่ใช้ทวนวงเดือนเป็นอาวุธเพื่อล้างแค้นให้กับเหล่าสหายรักที่จากไปอย่างคับแค้นใจจนทำให้ตัวเองตกเป็นผู้ร้ายฆ่าคนตาย มีประกาศจับไปทั่วทั้งเมือง ยิ่งไปกว่านั้นเขายังได้สืบทราบว่าเรื่องราวเบื้องหลังเหตุโกลาหลครั้งนี้ไปเกี่ยวข้องกับการยักยอกทองแดงที่ตระกูลไปหลีนำมาสร้างตำหนักหอเทียนถัง ภายหลังจากไปหลีเอ้อหลางและหลิวหลานตกแต่งกันได้ไม่กี่ชั่วยาม เสนาบดีกรมโยธาธิการไปหลีเหยียนผู้เป็นบิดาของไปหลีหงอี้และเป็นประมุขของตระกูลในขณะนั้นกลับถูกสังหารไปอีกรายหนึ่ง ซึ่งเหตุการณ์ฆาตกรรมนี้ก็ถูกจัดการให้เหมือนกับว่าเกาปิ้งจูเป็นผู้สังหาร แต่เมื่อไปหลีเอ้อหลางได้เห็นผลที่ปรากฏบนศพของบิดาก็ล่วงรู้ได้ทันทีว่าเขาถูกพิษหายากซึ่งมิใช่ฝีมือของเกาปิงจูอย่างแน่นอน ดังนั้นทั้งไปหลีเอ้อหลางและเกาปิงจูจึงร่วมมือกันสืบหาผู้บงการเบื้องหลังจากการฆาตกรรมเหล่านี้ โดยได้รับความช่วยเหลือจากอู้ซื่อเย่หน่วยสืบสวนเรื่องราวของพวกเขาก็จะเป็นอย่างไรต่อไป ท้ายที่สุดพวกเขาจะร่วมกันเปิดโปงเบื้องหลังของเหล่าผู้ร้ายได้หรือไม่ ก็ไปติดตามชมกันได้นะครับที่ไอชีอี ทุกวันพุธถึงเสาร์เวลา 19 นาฬิกาวันละ 2 ตอนนะครับ ส่วนนักแสดงนำก็ได้หวงเซวียนมารับบทเป็นเกาปิงจู อดีตผู้นำเมืองปู้เหลียงมีความชำนาญในพื้นที่ของนครเทพเป็นอย่างมากนะครับ อีกทั้งยังรู้ตื้นลึกหนาบางเส้นทางลาดตระเวนของทหารทุกเมืองทุกจวนเป็นอย่างดี หวังอี้ป๋อก็รับบทเป็นไปหลี่หงอี้ ขุนนางนอกราชการของกรมโยธาธิการ บุตรชายคนรองของเสนาบดีกรมยาธิการไปหลี่เหยียน เขาถูกกำหนดให้เป็นคู่หมายของซีเหนียงแห่งสกุลหลิว นามหลิวหราน ซ่งเซียนก็รับบทเป็นอูซือเย่ท่านเย่หัว แห่งหน่วยสืบสวนนางเป็นที่เอ็นดูโปรดปรานของจักรพรรดินีเป็นอย่างมาก ซือเย่ก็เป็นน้องสาวของผู้บัญชาการหน่วยสืบสวนที่ถูกเลี้ยงดูให้เติบโตมาอย่างหน่วยสืบสวน มักจะแต่งกายด้วยอาภรณ์ของบุรุษมากกว่าสวมชุดสตรี ซ่งอี้ก็รับบทซีเหนียงแห่งตระกูลเหอตงหลิว นามหลิวหลาน นางเป็นคู่หมายของไปหลี่เอ๋อหลาง หลังจากพ่อของนางหายตัวไป นางก็ตกอยู่ภายใต้การดูแลของผู้เป็นอาหรือก็คือหลิวเซียง แห่งตระกูลหลิวซือ ถือว่าเป็นสกุลที่มีผู้คนนับหน้าถือตายกยอให้เป็นสกุลผู้ดีอันดับหนึ่งของนครเทพ มหัศจรรย์สัมผัสรัก ก็เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซี เป็นซีรีส์เรื่องใหม่ของสาวเฉิงเซียวนะครับ นางเอกสาวไฟแรงที่ตอนนี้มีผลงานที่กำลังฉายอยู่อย่างเรื่องเกมรักซ่อนกลลวง และเธอก็ได้มาเล่นประกบคู่กับพระเอกสุดหล่ออย่างกู่เจียเฉิง เขาเคยฝากผลงานการแสดงไว้อย่างซีรีส์เรื่องฮ่องเต้ที่รักทั้งภาคที่ 1 และ 2 นะครับ ในบทบาทของฮ่องเต้ ก็จะเป็นเรื่องราวของชาวเมืองฉีหยวน เมืองที่เต็มไปด้วยผู้คนที่มีพลังวิญญาณ และต้องพึ่งหินพลังวิญญาณเพื่อเพิ่มเติมพลังให้ตนเอง ลู่ชิงชิง ลูกสาวคนรองของตระกูลลู่ขุนนางในราชสำนัก โชคชะตาเธอนั้นอาภัพในขนาดผู้คนในเมืองมีพลังวิญญาณ แต่เธอเกิดมาไม่มีพลังวิญญาณแม้แต่นิดเดียว เธอฝึกฝนอย่างหนักแต่ก็ไร้วี่แวว วันหนึ่งเธอได้พบกับท่านอ๋องหนานกงอี้ชิน ท่านชายจอมหญิงที่แสนร่ำรวยและรักอิสระ แต่โชคชะตาเล่นตลกทางเดียวที่พลังของลู่ชิงชิงจะเพิ่มขึ้นนั้นก็คือ แต่ตัวของอ๋องหนานกงอี้ซินเพียงเท่านั้นนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นซีรีส์แนวกุ๊กกิ๊กโรแมนติกนะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้และตัวของนักแสดงก็ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะครับ ส่วนนักแสดงนำก็ได้เฉิงเซียว รับบทเป็นลู่ชิงชิง คุณหนูรองตระกูลลู่บุตรสาวของลู่หงจู ผู้ไม่มีพลังวิญญาณตั้งแต่กำเนิดทำให้นางไม่สามารถออกจากจวนได้นะครับทว่าเมื่อนางแอบหนีออกไปเที่ยวนอกจวน จนได้พบกับอองจิ้น ก็ทำให้พลังวิญญาณของนางถูกปลุกขึ้นมา นิสัยร่าเริงและก็สดใส กู่เจียเฉิงก็รับบทเป็นหนานกงอี้ชิน พลังวิญญาณระดับ7ซึ่งก็เป็นพลังวิญญาณสูงสุดในอาณาจักรฉีหยวน นิสัยรักอิสระเป็นพี่ชายของรัชทายาทท่องเที่ยวที่หุบเขาซากวิญญาณอยู่หลายปี กลับมาเมืองหลวงก็ได้พบกับลู่ชิงชิงที่แปลงร่างเป็นกระต่ายโดยบังเอิญนะครับ หยางเจ๋อก็รับบทเป็นหนางกงหนิงหยาง รัชทายาทของอาณาจักรฉีหยวน พลังวิญญาณระดับ6จิตใจดี มีเมตตา รู้สึกสนใจลู่ชิงชิงตั้งแต่แรกเห็นนะครับ หวังอี้เฟยก็รับบทเป็นลู่หวินซุย พี่สาวของลู่ชิงชิง มีพลังวิญญาณตั้งแต่กำเนิด ทำให้ออกจากจวนได้อย่างอิสระ นางหลงรักรัชทายาทและถูกวางตัวให้เป็นชายาเอกของรัชทายาท นายหญิงก็จะเป็นเรื่องราวในรัชสมัยของจักรพรรดิหยงเจิ้งและจักรพรรดิเฉินหลงแห่งราชวงศ์ชิง อุตสาหกรรมทอผ้าไหมในภูมิภาคซูโจวเป็นอุตสาหกรรมที่โดดเด่น การเย็บปักถักร้อยซูชิว และการทอผ้าแบบเคอซือล้วนเป็นเครื่องบรรณาการของราชสำนักตระกูลเหลินแห่งมณฑลซูโจว สืบทอดตำแหน่งผู้นำการทอผ้าในการทอผ้าซูโจว และครอบครองเคล็ดลับเฉพาะในการทอผ้าเคอซือจากบรรพบุรุษ เสวียถังนายท่านแห่งตระกูลเหลินเป็นผู้มีนิสัยอ่อนโยนและมีสง่า แต่ฮูหยินเซินซุยซีนางกลับมีนิสัยตรงกันข้าม นางมีนิสัยเด็ดขาดเข้มงวด ไม่เพียงแต่ดูแลตระกูลเหรินให้มีระบบระเบียบเท่านั้น แต่ยังได้ส่งเสริมงานทอเคอซือของตระกูลเหรินให้รุ่งเรืองโดยอาศัยทักษะการทอและเย็บปักถักร้อยที่ยอดเยี่ยมของตน และได้กลายเป็นนายหญิงที่มีชื่อเสียง แต่กลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเหรินเสวียถังประสบอุบัติเหตุจากการตามล่าโจรน้ำเพื่อค้นหาความจริงที่เกี่ยวกับลักลอบขนผ้าไหม ไม่รู้ว่าเขาอยู่แห่งหนใดทำให้ตระกูลเหรินมีอันตรายรอบได้ หลังจากเสียซุยสีทราบข่าวนี้ก็อดทนต่อความเศร้าโศกและเพื่อรักษาสูตรลับเฉพาะและสายเลือดเพียงคนเดียวของตระกูลเหริน นางได้ร่วมมือกับศัตรูหัวใจเจิงเปาชิน ต่อสู้กับภยันตรายจากภายนอก สุดท้ายเอินเสวียถังก็กลับมาได้อย่างปลอดภัยเซินซุยซีหลังผ่านความยากลำบากต่างๆนานามาหลายปี ก็ตระหนักได้ถึงความสูงส่งของงานทอเคอซือ ไม่อยากอยู่ในชีวิตทางอารมณ์ที่ซับซ้อนอีกต่อไป เลยฝากตระกูลเหรินไว้กับเจิงเป่าฉินแล้วก็หนีหายไป ซีรีส์เรื่องนี้ก็อัปเดตทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกานะครับ ก็อัปเดตวันละ 2 ตอน ก็ออนแอร์ใกล้จะจบแล้วนะครับ ถ้าหากว่าใครชื่นชอบซีรีส์แนวนี้ และตัวของนักแสดงก็ไปดูกันได้นะครับ ทางอ้ายฉีอี้ ส่วนนักแสดงนำก็ได้จางฮุ่ยเหวินและหยางหลงมาแสดงนำนะครับ